สวัสดีเช้า SK ยามเช้า นี่ก็8:30แล้ว มีเรียน ฮะ เปล่า9 โมง9 โมง เดี๋ยวไปเรียนที่คณะ9 โมง ซึ่งตอนนี้8:30แล้ว จะไม่ทันแล้ว ข้าวก็ยังไม่ได้กิน เพื่อนแม่งก็ยังไม่ลงมา เป็นการไปเรียนที่คณะครั้งที่สองครั้งแรกไม่ได้ถ่าย เจอกันที่คณะพร้อมเพื่อน ปุ๊บ รีบรีบ สายแล้วจ้า สายแล้วจ้า อยู่คณะ
ต่อมา แผ่นที่สองยังรู้จักกัน
พักแล้ว
ห้องน้ำเดินไปแล้วก็
เหมือนคือวันนั้น
ฝั่งตรงข้ามแต่ว่า
นั่งหน้าไว้นั่ง ฮะอะไรนะ มันจะไม่ได้กับคนตื่นสาย
คุยกันเองได้เลยนะ
บูม
เออลืมบอกอ่ะ ว่าถ้าข้ามไปถนนฝั่งตรง
เรียนคณะวันแรกเรียนคณะวันแรกเป็นไง สนุก
ตื่นเต้นมากๆเลย
โอ้ยแต่งตัวเรียบร้อยนะเฮ้ยเรียบร้อย
อยู่แล้วครับ
เรียบร้อยในไทยเรียบร้อยดึงขึ้นดึงให้ขึ้นดึงให้สูง อยู่เป็นครูเราต้องทำตัวเรียบร้อย
สวัสดีค่ะวันนี้เราเลิกเรียนกันแล้วนะคะทุกคนแล้วพี่ๆจะพาเราไปทัวร์คณะกันค่ะ ปิดกล้องให้เราด้วยนะ
แล้วพี่เขาจะพาไปทัวร์คณะ เราก็ไปตามเขาเฮ้ยแต่งตัวเรียบร้อยนะ
ใช่แล้วครับผม
ออก
เรากำลังจะไปกินข้าวนะครับ
พี่เขาเลี้ยงไหม
ใช่พี่เลี้ยงครับ
เออดีแล้วพี่เขาเลี้ยงอะเรากินฟรี
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆหลานๆทุกท่านนะครับที่มาเรียนปีหนึ่งใช่ไหม
เพิ่งขึ้นรถ รถมหาลัยครั้งแรก
นี่ปีหนึ่งนะ ก็ขอร่วมแสดงความยินดีนะครับที่มา
รถป๊อป รถป๊อปขึ้นครั้งแรก
รั้วจามจุรีนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับมี
อวยพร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 
หลังจากนั้นก็ นำวิชาการทั้งหมดที่ได้เรียนรู้
อวยพรอวยพร
ไปปฏิบัติแล้วก็ช่วยเหลือสังคมแล้วก็สามัคคีของท่านแล้วก็ขอให้ท่าน
กำลังกลับแล้วอ่ะ
นะครับ
เดินอย่างเดียวเลยอะ
ร้อนมากครับไม่มี
ฝนจะตกแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นอะไร โรงอาหารอยู่ไหนคณะอยู่ไหน
เชื่อไหมว่าแอร์มันดังไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินไหม
นะ ตึกจามเก้ามันทำอะไรได้นะในข้างหลังเราอะ
แบบรักษา
เอารักษาอะคลินิกแบบคล้ายคลินิกเหรอ เออเรามีสิทธิ์รักษาฟรีใช่ไหม ฟรีไม่คิดตังค์ถ้าเป็นหนักๆเดี๋ยวเขาส่งไปโรงพยาบาลจุฬาโดยเฉพาะ
ตอนแรกอะเราแบบ เข้าใจว่าแบบโดนเขาสุ่มอะระบบสุ่มอะเราก็ไม่ได้
กำลังกลับห้องแล้วอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยไหมเหนื่อยเครียดกับวิชาเลือกเพิ่มเติม
เหนื่อย ใช่ เจ็บเหนื่อยแล้ว
มันแบบไอ้ทัวร์ไม่เท่าไหร่แต่มันตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องการอะไรนะเลือก
โรงเรียน
โรงเรียน
เอาไปลงวิชาที่มันยากมากๆทำกายภาพค่ะ
ลงวิชาอะไรไป ตอนเย็นไปไหนมีอะไรไปไหนไหมตอนเย็นอ่ะ
ซูมเข้าซูมเข้าซูมเข้า
ตอนเย็นก็เดี๋ยวจะมีเข้าซูมอีก
แล้ว
ไปฟังอะไรนะฟังเรื่องเกี่ยวกับคะแนน AU อะไรนั่นแหละนั่นน่ะสิ
คือการเรียนแบบปี 1ถึงปี 4เนี่ย
เออเรื่องเกรดเรื่องคะแนนเรื่องอะไรเฮ้ยตกใจนะว่าพี่เบนนั้น
เขาจะแบบชี้แจงว่า การเรียนมัน
มีนัดกันตอน5 โมงครับเดี๋ยวก็ค่อยไปเจอกันตอนนั้นก็ได้ จะไปกินข้าวคนเดียวที่โรงอาหารเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งกลุ่มพวกมันก็ขึ้นห้องไปกันแล้ว โรงอาหารดีคนน้อย เอาเสร็จแล้วเมื่อกี้ไปนั่งกินกับพี่ที่ตีแบดด้วยกันมามันแบบคุยกับเขาเดี๋ยวกำลังจะขึ้นห้องแล้วไม่มีอะไรทำแล้ววันนี้หมดละ เย็นนี้มีไปตีแบดด้วยเดี๋ยวถ่ายดูสภาพตอนไปตีแบดกันตอนเรียกอะไรนะตอนไปตีแบดโอ้ย ตอนไปตีแบดก็สภาพเป็นยังไงกันพี่เขาโหดกันนะ ต้องขึ้นห้องไปพักผ่อนจริงๆแล้วนะเนี่ยเหนื่อยเนาะเรียนนี่ขนาดเรียนเพิ่ง เป็นสัปดาห์แรกวันแรกเองอะแบบสัปดาห์แรกมันก็จะแบบเหนื่อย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 โอ้ย โอ้ยโน้ตบุ๊กจะร่วง กลับมาแล้ว เปลี่ยนชุดนอนเจเรียนอยู่
ใช่มันมีอีกอันหนึ่งอ่ะ อีกอย่าง
อ๋อไม่ได้เรียนแต่คุยเรื่องงาน เจอกันครับตอนซูม5 โมง5 โมงก็ดูพวกเหมยกับบูมว่ามันจะซูมที่ไหนไม่รู้ว่าข้างล่างหรือข้างบน บ๊ายบาย กินข้าวยามเย็นแล้วก็ลงไปตีแบด เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
อืม ไหวไม่ไหวดูหน้ากูเหอะ
ปล่อยพวกมันกินข้าวไปเดี๋ยวผมก็ขึ้นไปตีแบดละ
เยี่ยมมากหน้าว่าน่าสงสาร
มีสนามแบดแล้วเราพี่ๆเขามาถึงคนแรกตลอดเลยเปลี่ยนรองเท้าก่อนเปลี่ยนรองเท้ายืดวอร์มรอสักแป๊บ ไปแล้วครับบายพี่เขาเริ่มมากันแล้ว <laughs> แล้วตีถึงกี่ทุ่ม4 ทุ่ม ยาวๆ <laughs> เดี๋ยวรอพี่คนอื่นมาอีกนิดนึงก็ผมเพิ่งออกมาจากสนามนู่น ก็ขอพักแป๊บนึงตี 3เกมติดละ ลมก็เป่าแรงด้วย ขอพักก่อน นอนพัก มีแต่คนพักผ่อนมีแต่คนพักผ่อน
เข้าเลยแรงแล้วเข้าเลย
เดี๋ยวไปตีต่อแล้ว เกิดการท้าหนึ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับ พี่มังกรแล้วก็พี่นัท
แพ้อะไรเปล่า 1,000
เฮีย
ข้าวเหนียว เอาเว้ยเอาเว้ย
จะหวัดดีพี่มังกรไปซะหน่อยไปซะละเขาเดินกลับเข้าไปสนาม เสร็จแล้วก็กำลังจะเดินกลับหอนี่หออยู่ตรงนี้เองนี่ หออยู่แค่นี้ตรงข้ามเป็นไงอยู่หอในสบายสุดเขาเรียนกันอยู่ด้วย ข้างล่าง นี่ เนี่ยก็อยู่หอในก็ดีอย่างนี้แหละมีครบเกือบทุกอย่างแค่ไม่มีเซเว่นเท่านั้น เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฝากติดด้วย ฝากกดตามไว้หน่อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีการแนะนำเกี่ยวกับการสอบเข้าคณะนี้สาขานี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย